สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับเปียกนะครับทางช่องนิสสันน่าใช้ครับแล้วก็พบกับเปียกได้ที่นิสสันเอสเคชัวบางบัวทองครับ วันนี้นะครับเปียกก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับผมนะครับเป็นเจ้ากระบะนาวาร่าคิงแคปนะครับผมรุ่น SL ครับราคาอยู่ที่ 649,000 บาทครับ ในราคา 649,000 บาทนี้นะครับเปียกเปิดโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเพียงฟรีดาวน์กันไปเลยครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าในโปรฟรีดาวน์นี้เปียกให้อะไรเพื่อนๆได้บ้างครับมาชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆคันนี้เป็นกระบะ SL นะครับรุ่นนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่จะได้นะครับผมก็ได้ทุกอาชีพครับผมในโปรฟรีดาวน์นะครับ
Looking in the mirror,
ก็ตัวรถตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นล้อกระทะนะครับสำหรับบรรทุกหนักนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถบรรทุกหนักได้ดีนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งครับค่าจดทะเบียนพรบครับก็ยังมีให้นะครับ ก็ยังมีติดฟิล์มเซรามิกไฮคูให้นะครับในวันรับรถนะครับรับประกัน7 ปีนะครับผม คิ้วกันศาสตร์นะครับมีให้ ทั้งด้านหน้าและช่องแคปครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ liner นะครับวันรับรถเปียกก็จะใส่ liner ให้ทุกคันนะครับ ในกระบะ SL นะครับ ตัวนี้นะครับที่เปียกแนะนำ SL นะครับเป็นเหล็กคัสซีชิ้นเดียวนะครับผม นะครับชิ้นเดียวยาวเลยครับสามารถบรรทุกหนักได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับยังไม่มีกุล้อหลังนะครับเปียกก็จะใส่กุล้อหลังให้ทุกคันนะครับเพื่อนๆจะได้ทำความสะอาดง่ายๆครับผมนะครับ โอเคครับแข็งแรงมากครับ ในโปรฟรีดาวน์นะครับผมก็ยังจะมี
I think it's different for everyone.
กันชนท้ายนะครับที่เปียกจะทำให้นะครับกันชนท้ายก็ยังจะติดตั้งให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ขึ้นลง สะดวกสบายครับผม นะครับ ด้านท้ายก็จะบอกสัญลักษณ์ของ SL นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นอักษรคำว่านาวาร่านะครับผม นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ ทักมาหาเปียกได้เลยครับผม ครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมก็สายตรงเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับที่เบอร์โทร 061 ครับ 5098541 ครับหรือจะเป็นช่องทาง LINE นะครับช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube ครับทางช่องนิสสันน่าใช้ครับหรือถ้าสะดวกก็ Walk in มาคุยกันนะครับมาปรึกษาเคสนะครับที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทองของเปียกได้เลยครับผม โอเคนะครับผมก็ฝากกระบะ SL คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ฟรีดาวน์กันไปเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารในนิสสันน่าใช้นั่นเองนะครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ